สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ตอนจบนะของ Pokemon Crystal นะครับผมก็นะจาก EP ที่แล้วนะผมเราได้จับโปเกมอนในตำนาน 2 ตัวสุดท้ายนะผมก็คือโฮโอและลูเกียนะครับผมก็ EP นี้ได้เวลาแล้วครับผมกับการไปสู้กับเทรนเนอร์ระดับตำนาน นั่นก็คือ Red นั่นเองนะผมซึ่ง ก่อนที่ผมจะไปสู้กับ Red นะก็มีคนคอมเมนต์มาฮะไม่ใช่ใครหรอกฮะพี่แมวนะพี่แมวคอมเมนต์มาบอกว่ามีเทรนเนอร์อยู่คนหนึ่งฮะที่ จะให้ TM ท่าSteel Wing นะฮะซึ่งจริงๆผมมีแล้วแหละโอ้สงสารอีกแล้วโยคิงนะแล้วก็ผมไปอัพเลเวลให้โปเกมอนทุกตัวของผมนะเป็นเลเวล70นะเหมือนกับที่ผมบอกว่า โปเกมอนทุกตัวของเรดอะเลเวล70ขึ้นทุกตัวแล้วก็มีปิกาจูเลเวล81อีก ผมก็เลยอัพให้เลเวล70นะคือ70ทำ70เป๊ะๆเลยเพราะว่า เหมือนกับที่บอกครับว่าผมจะไม่ให้โปเกมอนตัวไหนเลเวลสูงกว่าเรดเลยนะก็อย่างโปเกมอนเลเวลต่ำสุดของเรดถ้าผมจำไม่ผิดนะคือเอลฟี่เลเวล73นะของผมก็คือเลเวล70เป๊ะๆหมดเลยนะก็ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวย้ายมาบล็อก3ก่อนนะ ผมเอานิโดคิงไปเก็บแล้ว นะก็คืออย่างนี้ฮะมันจะมีบ้านหลังหนึ่งฮะก่อนถึง เมาส์ซิลเวอร์ฮะที่จะมีเทรนเนอร์คนหนึ่ง หรือยังไงคือมีคนอยู่คนหนึ่งอ่ะใช้คำนี้ดีกว่ามีคนอยู่คนหนึ่งอะที่จะให้ท่าTM ท่า Steel Wing นะฮะซึ่งจริงๆ ผมจำไม่ได้นะว่า EP ไหนที่ผมไปบุกสักที่หนึ่งอะแล้วก็ได้ TM ท่า Steel Wing มาแล้วแต่ว่าเผื่อใครยังไม่ได้นะ นี่มันจะมีอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ฮะเราต้องตัดต้นไม้ไปแล้วก็ ผมลบท่าคัดนะของ บาคูฟูนนะเม่นไฟไทโฟลชั่นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ในที่สุดมันก็รู้ท่า Flamethrower สักทีหลังจากที่ผมรอมันมานานมากเนี่ยฮะ มันจะมีบ้านหลังนี้อยู่เขาบอกว่าโอ้ตายแล้วคุณเจอฉันน่ะ อย่าบอกเรื่องนี้ กับคนอื่นนะ นี่ฉัน จะให้นี้เพื่อ ให้คุณช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะขอร้องนี่ครับผม TM47 ท่า Steel Wing นะ จริงๆนกผมเรียนแล้วแหละเรียนท่า Steel Wing เรียบร้อยแล้วนะก็คือผมมี TM Steel Wing อยู่แล้วอันนึงผมเองยังจำไม่ได้เลยว่าผมไปได้มาจากไหน แต่อันนี้ฮะมี Steel Wing อีกอันนึงก็คืออยู่ที่บ้านหลังนี้นะ ต้องใช้ท่าคัดนิดหน่อยนะครับผมโอเคก็ มีประมาณนี้แหละครับเดี๋ยว ผมจะกลับไปที่ Pokemon Center จะโชว์ทีมให้ทุกคนดูแล้วก็ผมจะตัดคลิปไปหาเรดเลยนะครับผม แล้วก็ พี่แมวก็ได้แนะนำมาอีกนะว่า ผมเจอปัญหาที่ว่า คาดาบราไอเด็กพลังจิตอะเป็นตัวเดียวในทีมผมอะที่เรียนท่าแฟลชได้และถ้ำในเมาส์ซิลเวอร์ห้องแรกอะมันเป็นห้องมืดมันเป็นถ้ำมืดนะต้องใช้ท่าแฟลชซึ่ง คือผมยังไม่ได้สอนท่าแฟลชให้คาดาบรานะ แต่ว่าพี่แมวเขาแนะนำมา เพราะฉะนั้น ผมเองก็อยากจะใช้เหมือนกัน อยากให้คาดาบราใช้แฟลชเพราะว่าอะไรรู้ไหมถ้า Recover ผมแทบไม่ได้ใช้เลยอะและที่สำคัญใช้นี่คือ มันไม่ค่อยดีอะ ที่บอกว่าไม่ค่อยดีหมายถึงว่าปกติเวลา heal ผมเองก็ heal โดยใช้ยาอยู่แล้ว และอย่างหนึ่งคือมีครั้งไหนมั่งอะที่ผมใช้ท่า Recover แล้วไม่เกิดเคราะห์ <laughs> อย่างเช่น ตอนผมจับโฮโอหรือลูเกียนั่นแหละผมใช้คาดาบรา แล้วผมใช้ Recover ปุ๊บ โฮโอหรือลูเกียมันน่าจะลูเกียแหละ ใช้ตาม นะแทนที่แบบว่าผมจะช่วยให้มันดีขึ้นที่ไหนได้ผมดันปล่อยทะลึ่งบ้องปล่อยให้มันฮิลตัวเองซะงั้นน่ะ โอเคนะผมงั้นก็ มาเดี๋ยวเราโชว์ทีมกันก่อนนะโอเค โชว์เลย
Okay.
เอาละครับทุกคนเรามาถึง Mount Silver แล้วนะผม Red อยู่ข้างหน้าเราแล้วนะมา ผม save ก่อนเลยนะผมเอาจริงผมไม่ค่อยมั่นใจโอ้โห74ชั่วโมงแล้วทุกคนผมลืมบอกนะว่า ผมปั่นเลเวลโดยไม่ใช้ cheat code หรืออะไรเลยครับผมปั่นแบบนานเลยฮะจนทั้งทุกตัวเลเวล70นะก็ผมให้นิโดคิงนะนำหน้าไป ตื่นเต้นมากนะกับศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างโกกับเรด พร้อม ลุยครับ มาเลยนะศึกสุดท้ายแล้วนะผม ระหว่างโกปะทะกับเรดนะ มาเริ่มเลย ตัวแรกคือแน่นอนฮะปิกาจู เลเวล81นะโอ้โหเลเวลสูงกว่าผมเยอะนะ มาไม่คิดอะไรมากฮะ Earthquake แม่งเลยตูม โอ้เลือดลดช้าอยู่นะเนี่ยดู แต่มันหมดไหมมันหมดนะ <laughs> โอเคเรียบร้อย bye bye โอเคตัวต่อไป Espeon Elfie เอลฟี่เจอนี่เลยฮะศึกแห่ง Evolution มาผมอยากเล่นแบบเนี้ย นี่เลย นี่เลยอีบุยน้ำเจออีบุยพลังจิตอะไบอุ้ยมันเร็วกว่าโอ้มันเพิ่ม defense ตายแล้ว มันเพิ่ม defense อย่างนี้ แต่โชคดีที่ไบเป็น Special Attack นะ โอ้โหเลือดล้นไม่ถึงครึ่งอะ อุ้ย Psychic โอ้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 ย อย่านะ Special Attack มันสูงมาก โอ้แต่เราก็อึดนะเนี่ยเอาจริงอีบุยท่าน้ำมาอึดอีบุยพลังจิตตีแรงตายไหมอู้เยี่ยม ตัวต่อไปวีนัสซอร์ เอาเนี่ยเม่นไฟออกมาวีนัสซอร์ก็คือไอ้กบพืชตัวเนี้ย เลเวล77เลเวลโคตรสูงเลยแต่ละตัว นี่นะเม่นไฟได้ท่า Flamethrower มาแล้วนะโอ้โหกว่าจะได้ใช้เลยดีกว่า นี่ ไฟเน้นๆ โอ้โหโอ้โหเลือดลดช้าอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอู้อุ้ยมันไม่ตายว่ะ โอ้ no มันกำลังชาร์จ แปลว่ามันใช้ท่า Solar Beam แน่ผมต้องรีบฆ่ามันไม่งั้นมันจะนี่โอเคมันไม่ฮิวแปลกดีแล้วทำไมเรดไม่ฮิว มันกำลังจะ Solar Beam ผมอะ ผมแปลกใจทำไมเรดไม่ฮิว ต่อไปบลัสทอยโอเคอันนี้เปลี่ยนแล้ว คาดาบราเลยคนพลังจิตนะตัวเดียวที่มีธาตุไฟฟ้าติดตัวเนี่ย มีการโจมตีธาตุไฟฟ้าติดตัวเนี่ย เลเวล77อีกแล้ว Thunder Punch เปี้ยง โอเคลดไม่ถึงครึ่งด้วย Whirlpool โอ้ตายแล้วมันขังผมไว้นี้ Critical Hit ด้วย และที่สำคัญคือผมหนีไม่ได้แล้ว โอเค Thunder Punch อีกทีผมหนีไม่ได้แล้วแปลว่าผมเปลี่ยนเป็นตัวไหนไม่ได้เลย ตายไหมอู้เยี่ยม โอเคเลเวล71เข้าไปแล้วนะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนได้ไหม โอเคผมยังเปลี่ยนได้อยู่ Snorlax โอคาบิกอนเอาเนี่ยคนพลังกล้ามออกมา ผมอยากให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะ เลเวล75โออันนี้น้อยหน่อย Low Kick ก็ไม่ มันโอกาสตีโดนไม่ 100% ทั้งคู่ Cross Chop โดนไหมโดน เยี่ยม โอเค แต่อย่าลืมคาบิกอนนะโคตรแทงโอ้โหดูเลือดดิขยับแบบอืดอืดอืดเลยเฮ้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 ย มีลุ้นคิดไหมเฮ้ยโอ้โหคิด <laughs> วู้เยี่ยมเยี่ยมมัสโซสุดยอด โอ้โห โอ้ยปาฏิหาริย์มีอยู่จริงเว้ย ตัวสุดท้ายลิซาดอนโอเคตัวสุดท้ายที่ยังไม่ออก ก็คือเฟียโร่นะนกโอ้โหตายแล้วนี่ แย้บิน <laughs> ปะทะกับนกบินนะ เสี่ยงทั้งคู่และ Steel Wing ใช้ไม่ได้ด้วยเพราะว่าไอ้นี่มันเป็นธาตุไฟมันต้านเหล็กอะ Drill Peck อยากให้ทุกตัวได้มีส่วนร่วมนะ โอ้ยเลือดลดน้อย Flamethrower โอ้โห กลายเป็นนกแดดเดียวเลยเนี่ย กลายเป็นนกย่างเลยเนี่ย ไฟแรงขนาดเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าตายดีเรารู้ว่า defense เราต่ำแต่ว่า เฮ้ย อย่านะเดียวจอนะ อย่า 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 อย่าเม็ด critical hit นั่นไง เวรกรรมมันมีจริงว่ะ เขาบอกเวรกรรมมาเห็นได้ในชาตินี้ เอาใครดีวะ เอาคาดาบราดีกว่า ผมอยากเล่นในนี้มากกว่า อยากใช้ไฟฟ้าล้มมันมากกว่า เปี้ยง ตายไหม อุ้ยไม่ตายว่ะ อุ้ยมันติดอัมพฤกษ์เอาแล้ว เอาแล้ว อย่างนี้ โอเคมันขยับไม่ได้ใช้ เรดจะฮิวไหมไม่รู้อะเรดไม่ฮิวเลยอะโอเค bye bye ลิซาดอน โอเค เรียบร้อยครับผม ศึกนี้ฮิบิกิหรือโกได้คว้าชัยชนะไปนะ แล้วเรดก็หายไปเลย โอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเกม Pokemon Crystal นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่ติดตามซีรีส์นี้มานะถึงแบบ EP ที่ 40 แล้วเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆฮะแล้วก็ผมขอแจ้งทุกคนนะว่านี่คือคลิป gaming คลิปสุดท้ายแล้วนะผมในช่วงปิดเทอมของผมนะเพราะว่าผมเปิดเทอมอ่ะคือวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะผมก็ผมจะขึ้นปี 4 แล้วนะถือว่างานผมเยอะแน่นอนนะซึ่งขนาดงาน YouTube เนี่ยผมยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเกม Pokemon Crystal ผมนี่จะมาไกลได้ถึง 40 EP และอีกอย่างหนึ่งคือผลตอบรับถือว่าดีอยู่ในระดับดีถึงค่อนข้างดีมากเลยนะก็คือมีคนมาคอมเมนต์หลายคนมีคนมากดไลค์และที่สำคัญเลยคือยอดวิวแต่ละคลิปนี่คือทะลุหลักร้อยแทบทุกคลิปเลยนะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่ติดตามกันมานะแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะฮะกดเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะผมว่าเผื่ออยากดูผมเล่นเกมอะไรอีกนะก็โปเกมอนผมเห็นมีคนอยากเห็นผมเล่นภาครีเมคของ Gen 2อ่ะภาค Heart Gold หรือ Soul Silver ก็ได้นะก็ผมไม่รู้นะว่าผมจะว่างอีกทีตอนไหนเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจเลยว่าช่วงปี 4เนี่ยตลอด 4 เดือนนะตั้งแต่กรกฎาคมยันพฤศจิกาเนี่ยผมอาจจะไม่มีคลิป gaming ออกมาเลยนะเพราะว่างานผมเยอะแน่นอนนะก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่ติดตามรับชมแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย